สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ คันนาของญี่ปุ่นนะคะ ตอนนี้เห็นเขาตัดหญ้าคันนาเรียบร้อยแล้วนะคะ แสดงว่าอีกไม่กี่วันเขาจะเกี่ยวทำการเก็บเกี่ยวแล้ว ที่ญี่ปุ่นเขาจะใช้ไอ้รถเกี่ยวนะคะ รถเกี่ยว รถบด รถไอ้อบอยู่ในที่นั่นหมด ข้าวเหลือง เหลืองอร่าม เม็ดเล็กนะคะ ข้าว ข้าวญี่ปุ่นจะไอ ไอเม็ดเล็ก เล็กแล้วก็ป้อมๆเล็กๆนะ ป้อมๆเล็กๆ กลิ่นหอมมาก เหลืองอร่ามไปทั่วทุ่งเลยค่ะ เหลืองอร่ามกลิ่นหอมฟุ้งเลย เป็นข้าวเจ้านะ ข้าวเจ้า ตอนเช้า ตอนเช้านะคะ ตอนเช้าไอ้ปั่นจักรยานผ่านเห็นเขาตัดคันนา คันนาเรียบร้อย แล้วก็ก่อนที่เขาจะเกี่ยวข้าวอ่ะ เขาจะทำการปล่อยน้ำออก จากทุ่ง จากทุ่งเนาะ จากตรง จาก จากทุ่งท้องนา เพื่อเวลาเขาเอารถมาเข้ามาเกี่ยว มันจะได้เก็บเกี่ยวง่าย สุดทึ่งนะคะ สุดทึ่ง สุดยอดระบบ ระบบการปลูกข้าว ระบบการ การระบบหมุนเวียนน้ำ ระบบเอาใจใส่ในนาข้าวของประเทศเขา คิดว่านะคะ เรื่องเกษตรกรเกษตรกรรมนี้ของประเทศเขาแบบพัฒนามาก พัฒนาไม่ว่าเรื่องปุ๋ย เรื่องน้ำ เรื่องดิน เขาจะพัฒนา พัฒนา ไม่อยากพูดไปถึงทางนู้นเนาะ ไม่อยากพูด ไม่สนใจไม่ใส่ใจอะไรเลย มัวแต่หวงแต่ห่วงแต่แย่งกัน ไม่อยากพูด ไม่อยากพูด เราชมข้าวกันดีกว่า ชมข้าวเหลืองๆ กลิ่นหอมๆกัน เต็มเลยนะคะ เต็มแบบ ไอ้แทบจะไม่เห็นต้นหญ้าเลยนะคะ แทบไม่ ไม่เห็นต้นหญ้าเลยค่ะ มีแต่ต้นข้าวเต็ม เต็มแล้วก็เหลืองอร่าม สวย เม็ดสวย งวงก็งวงแบบเกี่ยวก้อยกัน เป็นคู่กัน งดงามมาก เต็มท้องทุ่งนะ เต็มท้องทุ่งนา คิดว่าไม่ ไม่ พรุ่งนี้มะรืนนี้เขาคงทำการเก็บเกี่ยวแล้ว ไม่ ไม่รู้ว่าช่วงที่เขาเก็บเกี่ยวอ่ะ จะมาทัน มาทัน มาทันตอนที่เขาเก็บเกี่ยว เขาเกี่ยวหรือเปล่าไม่รู้ นี่คือไอ้ ก็เลยวันนี้ก็เลยมาเก็บ มาเก็บบรรยากาศ มาสูดกลิ่น หอมๆ เก็บไว้เป็นความทรงจำ อากาศดีลมพัดพลิ้วปลิว สวย สวยงาม ชื่นใจ ชื่นอกชื่นใจ ธรรมชาติสดชื่นนะคะ ธรรมชาติสดชื่น ขอให้ทุกคนมาดูคลิปนี้ทุกคนทุกคนสดชื่นไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทำไม ทำไม ทำไมมาทำ มาทำตรงนี้ ทำไมถึงมาทำ ก็เป็นคนชอบ ชอบเห็นอะไรสวยๆงามๆ ธรรมชาติก็เป็นคนชอบถ่าย ก็เลย แล้วอีกอย่างหนึ่ง อยากเอาชนะมัน อยากรู้ อยากเรียน อยากอะไร ไม่เห็นตั๊กแตนนะคะ วันนั้นเดิน วันนั้นมาเดินยังเห็นตั๊กแตนวิ่งกันปิ้งป้องปิ้งป้อง วันนี้เห็น ข้างหน้านี้ ข้างหน้าเราไปดูข้างหน้าเนาะ ข้างหน้าเป็นข้าวพันธุ์อะไรเนาะ อันนี้ข้าวเจ้านะคะ ข้าวเจ้า ข้าวสวย ข้างหน้าก็จะเป็นอีก อีก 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 อีกอะไร อีกอะไรเนาะ อีก อีกที่หนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่ง ไม่รู้ ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร เห็นไหมคะ ทำการ ทำการตัดหญ้าคันนาหมดเลย สองสามวันนี้ก็เกี่ยว เกี่ยวแน่นอน แต่มันจะมี จะมีอีก ตรงข้าม ตรงข้ามก็ตั๊กแตน ตั๊กแตนบิน ตรงข้ามแบบก็สุดยอดนะคะ ตรงข้ามแบบข้าวแบบเขาขึ้นแบบหนาแน่นมากเลย แบบเต็มเอียด สวยเต็มทุ่ง เต็มทุ่งเลย เหลืองอลาม เหลืองอลามงามช้อย ไม่ชะม้อยมองก็ให้มันรู้ไป ร้องใกล้เหงาไปงั้นน่ะเนาะ สวยงามค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้า คลิปหน้าไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่ <laughs> ทุกคนอยาก อยากดูคลิปอะไรก็เขียนมาได้นะคะ จะให้ทำอะไร ทำสอนอาหารญี่ปุ่นไหม พูดภาษา จะให้ ให้สอนภาษาญี่ปุ่นไหม ได้นะคะ ไงก็คอมเมนต์กันมานะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย ไร้โรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ให้สวย ให้ชีวิตทางเดินสวยงามเหมือนต้นข้าว ดงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ